ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ เจ็ดสิบสาม นะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม หืม คุณอย่า อย่าเข้ามานะ ฉัน ฉันยังบริสุทธิ์ ถ้าคุณทำอะไรฉัน คุณต้องรับผิดชอบด้วยนะ อ่า อย่าเข้ามาไง ค่อมฉันเลยสิ มาเป็นผู้ชายของฉัน ตกอยู่ในเสน่ห์ของฉันตลอดไป เอ๊ะ โชคดีไป ยายนี่ไม่ได้มาขโมยแชมพู สงสัยที่ห้องเธอคงมีปัญหากับระบบระบายน้ำละมั้ง ไอ้หมอนี่บ้าหรือเปล่า ฉันสวยขนาดนี้ เสื้อผ้าก็ไม่มีสักชิ้น ยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยเนี่ยนะ ของเธอท่อน้ำตันหรือเปล่า ที่แท้ก็ชอบความตื่นเต้น นึกว่าเป็นคนโง่ๆบ้องๆซะอีก บ้าจริงๆ แต่ฉันชอบ ใช่ ท่อน้ำของฉันมันตันนิดหน่อย คุณช่วยทำให้มันขยายได้ไหม ท่อน้ำตันขยายยังไงอะ ฉันกังวลใจจังเลย คุณช่วยตอบฉันสักคำสิ ขยายท่อให้ฉันได้ไหม เวรเอ้ย ยังจะเล่นอีก พับผ้าขนหนูทำไม ยังตื่นเต้นไม่พอเหรอ ฉันซ่อมท่อระบายน้ำไม่เป็น เรียกช่างเองก็แล้วกัน ไอ้หมอนี่โง่จริงหรือไงฮะ ในเมื่อกล้าเล่นกับฉันแบบนี้ ได้ ฉันจะรอโอกาสใหม่ พอถึงตอนนั้นนายเสร็จฉันแน่ ฮึ ต่อให้นายร้องอ้อนวอนฉันก็จะไม่ยอมหยุด ห้องก็ตกแต่งเสร็จแล้ว จะชวนเธอมากินข้าวสักมื้อดีไหมนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะช่วยนายเอง ที่จริง เธอก็ดีมากเลย ฮู้ การทำงานอย่างไม่หยุดพักเท่านั้น ที่จะเติมเต็มชีวิตของเราได้ ไอ้บ้าปิงฟานนั่น อย่าไปคิดถึงเขาเลย ใครจะไปยอมรับโทรศัพท์นาย อะไร โทรมาทำไม รู้ด้วยเหรอว่าฉันมีโทรศัพท์กับเขาเหมือนกันน่ะ เจียฉี ห้องฉันตกแต่งเสร็จแล้ว ฉันอยากเชิญเธอมากินข้าวสักมื้อ ฉันทำเองเลย เธอจะมาไหม มี มีใครบ้าง แค่เธอคนเดียว ฉันเชิญแค่เธอ อืม เข้าใจแล้ว ไอ้ ไอ้บ้า ทำมาเป็นใจดี แต่ว่าฉันน่ะ ฉัน ฉันจะใส่ชุดไหนดีล่ะ ถ้าใส่ชุดทำงานจะดูเหมือนไม่ใส่ใจเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าแต่งชุดสวยก็เหมือนใจอ่อนนะสิ อ้า จะทำยังไงดี น้องสาวเรื่องแบบนี้ให้ฉันจัดการเอง ในสำนักฉันได้ชื่อว่าเป็นแฟชั่นนิสต้านะ เธอแอบฟังมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ เจ็ดสิบสาม นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม